ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยรอบปกติ และ วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยปกติและ วี ไอ พี วันนี้วิ่งรูด เก้า เจาะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เม็ดเดียว เก้าหก ชุดสามตัว สองเก้าหก ศูนย์เก้าหนึ่ง และ ห้าเก้าสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ